สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็ขอกราบสวัสดีครับเข้าสู่ ช่องเหลิมชาแนลครับผม ก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ ก็ขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงแล้วครับผมที่เข้ามากดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ยอดวิวเพิ่มขึ้นมาก็เป็นพระคุณอย่างมากครับผมก็ได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกัน นะครับไปเสาะหาตัวเลข ที่เป็นมงคลมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันทุกคนครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาต่อนะครับจากคลิป เป็นคลิปของรางวัลวันพุธนะครับผม วันที่แล้วคลิปวันจันทร์ วันจันทร์ก็ตัวเลขที่ออกไปก็คือหนึ่งห้าหนึ่ง ศูนย์สองเอ้ยศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์หกนะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคงจะโชคดีกันนะครับผม ส่วนเลขที่แล้วที่ผมได้คาดการไว้ให้นะครับเลขคาดการผม ผมคาดการ ตัวเลขที่ให้ หนึ่งสองไม่มาครับ แต่ศูนย์หกมาอยู่ข้างบนก็ ใครโชคดีไปนะครับเข้าไปแทงล่างด้วยนะครับผมผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ด้วยนะครับที่จับให้เพื่อนที่พี่ ข้างล่างไม่โดนกันนะครับ เอามาสู้กันต่อครับผมงวดนี้ นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ผมก็ได้นั่งคิดค้นมาหลายวันแล้วครับ เลขกำลังวัน วันพุธนะครับประจำที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม อ่าเลขกำลังวันพุธนะครับ วันพุธ นะครับผมนี่คือเลขกำลังวันพุธครับ ก็จะมี สี่เก้าสอง ห้าแปดห้า หนึ่งนะครับผม นี่คือตัวเมนวันพุธนะครับ จะออกขึ้นตัววันพุธนี้จะออกในข้างแรม นะครับเอ้ยข้างขึ้นข้างขึ้นครับขอโทษแต่อ่าข้างขึ้นนะครับผม ในข้างขึ้นนี้ก็จะมีตัวเลขประจำวันเลขตัวเลขข้างขึ้นวันพุธข้างขึ้นนะครับ ก็จะมีห้าแปดศูนย์หนึ่ง สี่ นะครับ แล้วก็เจ็ด นะครับผม นี่ครับผมในข้างขึ้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงตัวเลขที่ออกในวันที่หนึ่งมิถุนายนตรงกับวันพุธมีอยู่สามปีนะครับผม ส่วนปีที่หนึ่งก็คือปีสี่แปดนะครับผลรางวัลที่ออกก็คือหนึ่งเจ็ดหก แปดเก้าสาม กับสามห้า ตัวหน้าก็คือหนึ่งเจ็ดหก ห้าเจ็ดเก้า ตัวท้ายหกหนึ่งหกกับสี่ศูนย์ห้านะครับ ส่วนปีที่สอง ก็คือหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับผม ผลรางวัลที่ออกก็คือห้าหกสอง สามเจ็ดศูนย์ กับสี่หกนะครับส่วนตัวหน้าก็มี หกห้าหก กับสามสี่หก ครับตัวท้ายก็เป็น แปดศูนย์หนึ่ง ห้าห้าหก นะครับผม อีกปีนึงครับเป็นปีสุดท้ายนะครับในยี่สิบปีจะมีอยู่สามปีที่วันที่หนึ่งมิถุนายนตรงกับวันพุธนะครับผม นะครับผม ตรงกับวันพุธนะครับ ก็ปีห้าเก้า หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลรางวัลที่ออกก็คือห้าหนึ่งหนึ่ง แปดสองห้า แล้วก็หนึ่งสี่นะครับผม สามตัวหน้าที่ออกก็คือตองหนึ่ง ครับหนึ่ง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  แล้วก็เจ็ดเจ็ดห้า นะครับผม สามตัวท้ายก็คือแปดแปดศูนย์เก้าเจ็ดสาม ไอ้สามปีนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ผมได้ไปสอบหาแนวทางมาให้เพื่อนๆพี่ๆ กันนะครับ แล้วผมก็ได้ไปค้นพบเจอ อ่ะตัวเลข ได้นำมาฝากกันเพื่อนพี่ๆน้องๆกันครับ ตัวเลขนี้น่าจะมี ประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนแก้จนกันได้นะครับ ผมได้ไปคิดค้นได้ทำมาหลายวันแล้วฮะเพิ่งมีเวลาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆอันนี้ก็คือตัวเลขในปีขาน นะครับปีนี้เป็นปีขาน นะครับผมผมไม่ได้นำมาฝากกันเพื่อนพี่ๆเพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจก็แคปหน้าจอไว้ครับ อ่ะผมขอพูดเล่าประวัติของเลขชุดนี้ก่อนนะครับ ผมไปเจอโดยบังเอิญนะครับ คือชุดนี้เป็นชุดปีขาน นะครับผม เลขงวดแรกที่ออกนะครับในชุดปีขานเนี้ย ที่ออกมาแล้วสามงวดนะครับผม ผมให้เพื่อนๆพี่ๆดูก่อนนะครับ อ่าเก้าหนึ่งเก้าหกสี่สองแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองงวดสุดท้ายเมื่อกี้นี้ครับ อันนี้งวดแรกนะครับที่ผมไปเจอ เก้าหนึ่งเก้านะครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็มาหกสี่สองนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อันนี้ผมเอามาฝากกันเพื่อนพี่ๆน้องกันนะครับ อ่าเพื่อนพี่ๆก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้ นะครับผม เผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนพี่น้องกันครับนี่คือชุดเลขเลขสามตัวปีขาน นะครับผมได้ไปคิดค้นได้เอานำมาฝากกันเพื่อนพี่ๆกัน นะครับผม เพื่อนเพื่อนพี่ๆก็ลองเอาชุดนี้ไปเทียบกับเลขกำลังวันวันพุธนะครับ ว่ามีเลขตัวไหนที่อยู่ในกำลังวันวันพุธ นะครับผม ก็เป็นแนวทางในการจับชนกันนะครับ เพื่อจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้มีโอกาสถูกหวยกัน มากขึ้นนะครับผมก็เป็นแนวทางในทางหนึ่งในการชี้ทางให้เพื่อนๆพี่ๆได้เอาไป เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล จะได้ ถูกรางวัลใหญ่ๆกันทุกคนนะครับผม นะครับ อันนี้ชุดสามตัวนะครับผม ส่วนชุดสองตัวสองตัวอยู่นี่ครับนี่ก็ออกมาแล้วนะครับ นะครับสี่สองหนึ่งสองนะครับหนึ่งเก้าเห็นไหมครับ ที่ผมดอกจันไว้ครับผม แล้วก็มีเลขล่างครับเลขล่างมีน้อยมากเลยครับที่เขาให้ผมมานะครับ มีศูนย์หก ศูนย์เก้านี่ก็ออกไปครับข้างล่างก็เหลือเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง อันนี้คือเลขล่างนะครับ ชุดสองตัวล่าง หมุนหนึ่งครั้งนะครับของปีขานนะครับ มันออกไปแล้วนะครับศูนย์หก ศูนย์เก้าออกไล่กันเลยนะครับตรงนี้ครับ ศูนย์เก้า ศูนย์หก นะครับผม ทีเนี้ย ตัวเลขที่เหลือก็มีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าสอง นะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆที่พี่ นะครับ เป็นแนวทางในชี้ทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับผม ก็ เพื่อจะเป็นแนวทางในการให้เพื่อนๆที่พี่ทุกคนได้ถูกฉลากกินแบ่งกัน นะครับผม ผมก็จะได้มีกำลังใจในการคิดค้นคิดหาเลขกำลังวัน แล้วก็ตามสูตรต่างๆนะครับมาให้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็เริ่มมีงานมาเยอะมีครั้งครับอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันบ่อยนัก นะครับ เราจะมาเข้าสู่กำลังวันกันนะครับผมกำลังวันวันพุธ นี่คือกำลังวันวันพุธครับหนึ่งมิถุนายน นะครับผม กำลังวันวันพุธก็จะเป็น นี่ครับ ผมในตารางก็มีสี่ เก้า สอง ห้า แปด นะครับผมแล้วก็มีหนึ่ง หนึ่งห้อยอยู่นี่นะครับ อ่า อันนี้คือหวยออกวันข้างขึ้นนะครับผม ก็มีนี่ครับเด่นเก้าเด่นแปด นะครับก็ลองเอาไปจับดูครับเพื่อนๆพี่มีเก้ากับแปดจับก็จับในนี้แหละครับ ลองจับดูนะครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่ผมได้จับมาให้ในวันให้เพื่อนๆที่พี่ได้ดูกัน นะครับ ก็มีสองห้า เก้าห้า เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ หลักที่เด่น ครับก็ไปสอบหาเด่นวันพุธมาเด่นข้างขึ้นวันพุธมาให้ครับก็ได้มา อย่างนี้ครับผมเด่น สี่ นะครับสี่ก็เด่นอีกแล้วครับงวดที่แล้วก็มาแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จเลขสี่ นะครับผม งวดนี้จะมาอีกไหม นะครับ เลขสี่ นะครับผม เพราะว่าเด่นมาสองงวดแล้วนะครับก็พลาดให้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพลาดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองมาจับดูครับผม นะครับเผื่อจะมีดวงมีโชคมีชัยกันนะครับ อันนี้ครับผมส่วนเลขสามตัวนะครับส่วนเลขที่ผมคิดไว้ในใจตัวเลข ที่คิดว่า มันจะมาในวันวันพุธ ที่จะถึงนี้นะครับตัวเลขที่ผมคาดการไว้ก็คือ ถ้าเลขศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์แปดนะครับผม ศูนย์แปดกับศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ศูนย์เจ็ด นะฮะ นะครับผม ส่วนเลขสามตัวก็จะมีนี่นะครับ สี่แปดตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ แปดเจ็ดสี่ นะครับผม ส่วนเลขเบิ้ลเพื่อนๆที่พี่เห็นอะไรดีดีไหมครับ ถ้ามาเบิ้ลก็คือหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง กับสี่สี่นะครับเพื่อนเพื่อนๆที่พี่เลขกำลังวันพุธ นะครับงวดที่แล้วมันออกเรียงงวดนี้จะมาเบิ้ลไหมครับเบิ้ลลงล่างหรือเบิ้ลอยู่บนบน นะครับผม เพื่อนๆที่พี่ก็ลองเอาไปเป็นการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีสี่สี่ สองสอง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะครับนี่คือเลขเบิ้ล นะครับผม ให้พี่เพื่อนพี่น้องๆได้แคปหน้าจอกันไว้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม อ่าครับ อันนี้คือชุดกำลัง ชุดปีขาน อ่าเพื่อนๆพี่แคปหน้าจอแล้วเอาไปเปรียบเทียบ ตัวเลขได้เลยครับเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาล สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับที่เข้ามาดู มากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับผม มาเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมขอขอบพระคุณครับ ขอให้ทุกท่านตรง ถูกรางวัลที่หนึ่งกัน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ